หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี
อาเทวี
เกิดอะไรขึ้นท่านกาลสูร ฝ่ายเทพไม่รับคำท้าของพวกเรางั้นเหรอ ท่านถึงได้โมโหโกธาขนาดนี้
ทางนั้นยอมรับคำท้า
ถ้ายอมรับแล้วท่านจะโมโหไปทำไม
พวกเทพยอมรับคำท้า แต่ขอเริ่มรบอีกครั้ง หลังจากพิธีกวนเกษียณสมุทรผ่านไปแล้วนะ
พวกนั้นคิดจะถ่วงเวลาสินะ
เจ้าเข้าใจถูกแล้วกันนิกาเทวี พวกเทพเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เพทุบาย นี่คงหวังว่าในพิธีกวนเกษียณสมุทรคงจะมีของวิเศษ ทำลายพวกเราเหล่าอสูรได้
ฝันไปเถอะตราบใดที่พ่อข้ายังอยู่ฝ่ายอสูรจะไม่มีใครหรือสิ่งใดมาทำอะไรพวกอสูรได้หรอก
แล้วเราจะทำยังไงต่อท่านกาลสูร หรือว่าเราควรยกทัพอสูรไปเล่นงานสุริยบุตรเลยไม่ต้องให้พวกมันได้ตั้งตัว
ทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกนะท่านพี่ฮิรันสูรมันผิดกฎของสวรรค์
เอะอะก็ผิดกฎของสวรรค์ทั้งที่กฎเหล่านั้นเขียนจากความเจ้าเล่ห์แสนกลของเทพทั้งนั้น พวกเราเหล่าอสูรทำไมต้องยอมอยู่ล่ำไป
ก็เพราะอย่างนี้ไง ข้าถึงได้ชิงชังพวกเทพหนัก
เพราะความฉลาดของจันทาเทวี ทำให้พวกเทพรอดพ้นเงื้อมืออสูรไปอีกหลายเพลา โดยที่ข้าไม่เฉลียวใจเลยว่า ปัญญาหลักแหลมของจันทาเทวี จะนำหายนะมาสู่เหล่าอสูร
ไหนท่านพี่บอกว่าเหล่าเทพมักจะมาเดินเล่นบนสวนสวรรค์แห่งนี้ ข้ามาตั้งหลายครั้งหลายคราแต่ก็ไม่เคยเจอใครเลย
ไม่เจอน่ะดีแล้วจะได้ใส่ใจเลยกันนิกาเทวี เราไปดูดอกกันนิกาที่แสนงดงามทางโน้นกันดีกว่า
ท่านพี่สุริยบุตรคิดเห็นยังไง
เจ้าจะให้พี่คิดเห็นสิ่งใด พี่มีแต่ความฉงน
นายท่านสุริยบุตรพูดถูก เหตุใดพวกเราถึงต้องทำตัวลับๆล่อๆเช่นนี้ด้วย
พวกผู้ชายนี่เป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเทพหรือมนุษย์ก็ไม่เคยสังเกตสังกาสิ่งใดจริงๆ
มาลินี เหตุใดเจ้าจึงติเตียนเช่นนี้
หากน้องบอกท่านพี่ว่ากนิกาเทวีมีใจให้ท่านพี่ ท่านพี่จะเชื่อน้องไหม
มีใจหรือไม่มีใจ มันสำคัญตรงไหน ในเมื่อใจของพี่ มีเพียงเจ้าไม่เคยใยดีหญิงใด จันทาเทวี
แล้วหากน้อง จะขอให้ท่านพี่ทำใจยอมรับหญิงอื่นในชั่วขณะ เพื่อให้ฝ่ายเทพเอาชนะเหล่าอสูรในศึกครั้งหน้า ท่านพี่จะยอมไหม
จันทาเทวี นี่เจ้า พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้จริงๆ
แต่ว่าแผนการของจันทาเทวีช่างแยบยลยิ่งนัก หากสำเร็จศึกที่ท่านพี่ปรารถนาในชัยชนะก็จะสำเร็จแน่นอน
หากเจ้าเห็นดีเห็นงามนักเจ้าก็ทำเองสิหัสบุตร
โอ้ยท่านพี่ไม่ได้หรอก คืนทำแบบนั้นน่ะเราต้องถูกเมียฝาแฝดทั้งสองของเรา ฆ่าตายแน่นอน ท่านพี่ก็รู้ว่านางทั้งสองหึงหวงเรายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด
และสิ่งที่สำคัญที่สุดกนิกาเทวีไม่ได้หลงใหลในหัสบุตร หากแต่เป็น ท่านพี่สุริยบุตร
สุริยบุตรท่านไม่คิดที่จะมาเดินเล่นสวนแห่งนี้บ้างเลยเหรอ เช่นนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้พบกันสักที
ไปกันเถิดเรวัตได้เวลาทำตามแผนจันทาเทวีนายของข้าแล้ว
แต่ว่า จ้ะจ้ะไปก็ไป
ไปดูดอกไม้กัน
ไปสิ
ดูสิตรงนั้นสวยมาก
จริงด้วย
โห ทางนี้ก็ด้วย
ไหน
สุริยบุตรนายของเจ้าเป็นอะไรจู่ๆก็ล้มป่วย
เออคือ ข้าก็ไม่รู้อ่ะ
นายของเจ้าแท้ๆเหตุใดจึงไม่รู้
ก็ข้าไม่ใช่หมอนี่นาข้าจะไม่รู้ได้ไงล่ะ
เอ๊ะ
นี่พวกเจ้า ข้าเป็นหมอ ข้ายินดีที่จะรักษาท่านสุริยบุตรนายของเจ้าเลวัต โอสถเหล่านี้ข้าเป็นคนปรุงเองกับมือ เพียงถ้วยเดียวอาการของท่านก็จะดีขึ้นทันตาสุริยบุตร
ขอบใจเจ้ามากนะ กันนิกาเทวี
ไม่เป็นไรข้ายินดีทำเพื่อท่าน
ว่าแต่ เจ้ามาดูแลเราเช่นนี้ ท่านหิรันสูรไม่ว่าเจ้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฮิรันสูรเป็นเพียงลูกศิษย์ของพ่อข้าไม่ได้เกี่ยวพันอันใดกับข้าจะมาตำหนิต่อว่าข้าได้ยังไง ว่าแต่ท่านเถอะ ข้ามาดูแลท่านเช่นนี้ จันทาเทวีไม่โกรธหรอ
อ๋อ เอ่อ
มารินี
เหตุใดจันทาเทวีนายของข้าจะต้องโกรธด้วยล่ะกันนิกาเทวี
ข้าได้ยินแว่วๆมาว่าจันทาเทวีกับสุริยบุตรเป็นคู่หมายกัน
โอ้ยไม่จริงซะหน่อยพวกเทวดานางฟ้าก็ร่ำลือกันทั่วไป
ใช่ไม่จริงหรอก
ท่านสุริยะเทพและจันทราเทพเป็นสหายรักกันสุริยบุตรและจันทาเทวี จึงสนิทสนมกันในฐานะสหายก็เท่านั้นเอง
ใช่ใช่เป็นอย่างที่มารินีพูดมาทั้งหมดแหละ
หากท่านและจันทาเทวีเป็นเพียงแค่สหายกัน ข้าก็ยินดีที่จะดูแลท่านต่อไป
จันทาเทวี นายข้า
เราเข้าใจ เจ้าไม่ต้องห่วงไปหรอก ทุกสิ่งกำลังดำเนินไปตามแผนการของเราแล้ว
ลมเอ๋ยลม เจ้าเอ๋ยแผ่วรำเพยเคล้าความคิดถึง
หากจิตไม่เป็นสมาธิ ไม่ว่าวิชาอะไรเจ้าก็ฝึกไม่ได้หรอกฮิรันศูนย์
ข้าร้อนรุ่มกุ้มใจดังที่อาจารย์ว่าข้ายอมรับ
มีเหตุอันใดจึงกุ้มอกกุ้มใจกันล่ะ
ข้ามาร่ำเรียนวิชาจากท่านอาจารย์ร่วมเดือนแต่กลับไม่พบกันนิกาเทวีเลย ท่านอาจารย์พอจะรู้หรือไม่พระเจ้าค่ะว่ากันนิกาเทวีไปไหน หรือว่านางจงใจหลบหน้าข้า เพราะมีเรื่องโกรธเคือง
แล้วเจ้าไปทำอะไรให้นางโกรธเคือง
เท่าที่จำได้ ไม่มีนะพระเจ้าค่ะ
หากไม่มีก็แปลว่าไม่มี ส่วนนางจะไปไหนนั้นข้าเองก็ไม่รู้หรอก อาจจะไปที่แดนหิมพานต์หรือไม่ก็ป่าโลกมนุษย์ไปเก็บสมุนไพรมาทำยาตามประสาของนาง
หิมพานต์หรือป่าโลกมนุษย์งั้นเหรอ ข้าขอตัวนะพระเจ้าค่ะ
กานิกาเทวี เราว่าอย่าเพิ่ง
วันนี้แหละท่านสุริยบุตรวันนี้เหมาะที่สุดที่ข้าจะพาท่านไปพบพ่อของข้า
แต่
หรือท่านไม่คิดจะจริงใจกับข้าจึงไม่อยากไปพบพ่อของข้า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะกานิกาเทวี คือ
หากท่านคิดจะจริงจังกับข้าจริงๆนะที่กาบท่านก็ควรไปสำแดงตัวให้พ่อข้าเห็นถึงความรักของข้าและท่าน
นี่มันอะไรกันกนิกาเทวี เจ้า สุริยบุตร
ไอ้พวกเทพจอมเจ้าเล่ห์ มันทำให้ข้ารอ รอรอ มันจะทวงเวลาชิงชัยของข้าไปถึงไหน พิธีกวนเกษียณสมุทรก็ยังไม่จัด ศึกก็ยังไม่รับคำท้า ขืนทนรอต่อไป ข้าคงอกแตกตายแน่ๆไม่ได้การละ ข้าต้องไปพบท่านพระสุ เพื่อหาหนทางออกในเรื่องนี้
ปล่อยข้านะฮิรันศูนย์ข้าบอกให้ปล่อย
ไป
ปล่อย
กนิกาเทวี
หยุดจับจ้วงข้าได้แล้วฮิรันศูนย์เจ้าถือวิสาสะอะไรมาทำเช่นนี้กับข้า
ทำไมข้าจะทำไม่ได้ ในเมื่อเจ้ากับข้าเป็นคู่หมายกัน
คู่หมายอะไรกันข้าไม่เคยเป็นอะไรกับเจ้าเรื่องคู่หมายเจ้าก็คิดเองเออเองเป็นคนเดียว
ไอ้สุริยบุตร เพราะเจ้าที่ทำให้หัวใจของกนิกาเปลี่ยนไปจากข้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะข้าบอกให้หยุด ข้าบอกให้หยุดไง
เจ้าสุริยบุตรกล้าได้ยังไงเล่นงานสหายรักของข้า เจ้าอย่าอยู่เลย
กิจสุริยะ
เจ้าสุริยบุตรเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของข้า
ถ้าเจ้าฆ่าท่านพี่สุริยบุตรได้ข้าก็จะให้ท่านพ่อชุบชีวิตท่านพี่ขึ้นมาใหม่
วันใดที่ท่านอาจารย์ชุบชีวิตไอ้สุริยบุตรวันนั้นคือวันตายของท่านอาจารย์
ไม่นะกนิกาเทวีอย่าโกรธจันทาเทวีเลย
พวกเจ้ารักกันแต่พวกเจ้ารวมหัวกันหลอกข้าพวกเจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเจ้าทำกับข้า
เฮ้ยกนิกาเทวี
ไม่ว่าชาติภพไหนข้าจะต้องล้างแค้นพวกมันให้สาสม
หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
เหมือนนางฟ้าจำแลงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มี